สวัสดีครับ <coughs> สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็พามาชม พื้นที่บ้านของ พี่ปูหลนนะครับ ตรงนี้เนื้อที่ตรงนี้สองงาน เอ้ยสองไร่นะครับสองไร่ ตรงนี้ถมแล้วนะครับ ถมแล้ว บ้านบ้านปูหลนเห็นหลังคาอยู่นะครับ ว่าจะทำเป็นจัดสรรแล้วนะครับเนี่ย ทำขายทีละหลังทีละหลัง ก็กำลังคุยกับ ธนาคารอยู่นะครับ ไม่น่าจะเกินสามเดือนนะครับ จะได้เริ่มก่อสร้างนะครับ เนื้อที่ก็ประมาณยี่สิบกว่าไร่นะครับ ยี่สิบกว่าไร่เมื่อก่อนมีเยอะนะครับ แต่ว่าก็แบ่งขายไปบ้างนะครับ เป็นบริเวณทางเข้าบ้านครับ ตรงนี้ นะครับปลูกต้นยูคาไว้ครับ เพื่อป้องกันลมนะครับลม บางทีลมมันมาแรงๆถ้าเราไม่มีอะไรที่จะบังไว้นะครับ อาจจะทำให้บ้านพังสมัยก่อนนะครับสมัยก่อนมาอยู่ใหม่ๆเมื่อสัก สามสิบกว่าปีที่แล้วนะครับ เป็นบ้านสองชั้นนะครับบ้านสองชั้นแล้ว เจอลม ช่วงกลางคืนนะครับตอนนั้นไฟก็ไม่มีนะครับไฟฟ้าไม่มีนะครับ มันไปหมดเลย หลังคาบ้านไปหมดเลยนะครับ แล้วก็ฝนด้วยโอ้โหต้องหลบ หลบมานอนใต้ถุนนะครับ แล้วก็เป็นทางเข้าบ้านนะครับทางเข้าบ้าน นะครับที่ปูหลนก็จะ สุดประมาณนี้นะครับ ครับ ทางเข้าบ้าน เพื่อนๆหลายคนอาจจะ เคยได้ดูแล้วนะครับ แล้วก็มาทำถ่าย ให้ดูอีกครั้งนะครับ จริงๆแล้วอยากจะทำนู่นทำนี่ทำหลายๆอย่างนะครับแต่ว่าโอ้ มันไม่มีกำลังพอนะครับ ถึงออกงานมาหนึ่งปีกว่าๆนี้ก็ พักผ่อนอย่างเดียวเลยนะครับ ไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่นะครับแล้วก็ ไป ซ้อมกีฬานะครับ ก็ออกแข่งบ้างนะครับออกเดินสายแข่งบ้างนะครับ เนี่ยเป็นเจ้าบางแก้วนะครับ พ่อของ ยากิโซบะนะครับ เป็นหมาที่อายุมากแล้วนะครับแล้วก็เป็นหมาที่ หมาจรจัดนะครับหมาข้างทางนะครับ ไม่รู้มาจากไหน แวบมา แวบมาแล้วก็ ให้ข้าวเขากินนะครับ เขาก็กิน ทุกวันทุกวันทุกวัน ก็เลย ต้อง เลี้ยงนะครับอันนี้เป็นสีนวล <laughs> อันนี้ก็เป็นหมอหมาจรจัดเหมือนกันครับหมาจรจัดเหมือนกัน นะครับ ก็พื้นที่ก็กว้างนะครับ กว้าง อยู่แบบนี้นะครับ สบายใจดีนะครับ ไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวกับใครนะครับ เมื่อก่อนเนี้ยก็จะมีเพื่อนๆนะครับ มาเสสันช่วงที่กินเหล้านะครับ มาสวนเสเฮฮากัน <laughs> อยู่ อยู่นี่แหละครับ เพราะว่ามันเงียบดีนะครับ แล้วบ้านแต่ละหลังมันไกลกันนะครับ มันก็เลยทำให้ไม่ต้องไปรบกวนใครนะครับ เวลาเราจัดงานครับ บ้านก็เก่าแล้วนะครับ บ้านเก่าแล้ว สร้างมาน่าจะร่วมยี่สิบปีแล้วนะครับเนี่ย ก็ยังมีสองหลังนะครับ ทำสวนเล็กๆหน้าบ้าน พอได้ชมดอกไม้ <laughs> ชมได้พอได้มีบอนสีก็จะเดินพาไปบริเวณหลังบ้านนะครับ ข้างหลังนี้ก็จะทำสวนครัวเล็กๆครับ เป็นปลูกใบกะเพรามั่ง ตะไคร้นะครับ แล้วก็มีต้นกล้วย อันนี้ก็คือเป็น เป็น เป็นกล้วยหอมทองนะครับ แล้วก็เป็นขิงนะครับ ขิงต้นขิง สองตัวนั้นไม่รู้ไปเล่นไหนกันนี่ ยากิโซบะยังไม่เห็นเลย ปล่อยออกมาแต่เช้านะครับ กลางคืนก็นอนด้วยกัน ไปเล่นไหนของเขาเนาะ นี่ก็เป็นบ้านขึ้นไว้นะครับ แต่ยังไม่ได้สร้างเลย เดี๋ยวเดี๋ยวก็จะสร้างต่อนะครับ แล้วก็จะให้คนไว้เช่านะครับ นี่ก็จ้างรถไถนะครับ มา มาไถ เตียนหมดเลยครับ <laughs> นี่ก็เป็นบ้านของเพื่อนบ้านนะครับ ที่อยู่ใกล้ๆกันตรงนี้ก็เดี๋ยวจะสร้างต่อนะครับ กำลังรวบรวมปัจจัยอยู่ <laughs> เอ้า ยากิโซบะไปไหนเนาะนี่ ใส่ไปเล่นน้ำกันเลยนี่แอบไปเล่นน้ำกันเลยนี่ นู่นยาวไปถึง ข้างหลังเรายาวไปถึงตรงที่มีรั้วกำแพงนะครับ ที่มีรั้วกำแพงนั้นก็คือเมื่อก่อนก็เป็นที่ของปูหลนนะครับ แต่ว่าขายไปแล้วนะครับขายไปแล้ว ได้ยินเสียงร้องแล้ว มาเล่นน้ำกัน แต่ว่า ตรงที่กำแพงนะครับมันมันมันจะมีสระน้ำอยู่ข้างในนะครับเสียดายนะครับที่ ที่ขายไป แล้วก็เป็นบริเวณพื้นที่บ้านของปูหลนนะครับที่โล่งๆนี่แหละครับ มาแล้วมาแล้วตัวแสบมาแล้ว เดี๋ยวก็จะ ฝึกนะครับฝึกให้เก็บของก่อนนะครับ อันนี้ฝึกให้เก็บของแล้วก็ ฝึกชิดฝึก รอนะครับฝึกคานฝึกนั่งนะครับ ก็จะครบแปดนาทีแล้วนะครับ นี่โซบะครับโซบะ มาแล้วมาแล้ว มีพื้นที่ให้เขาเล่นกว้างขวางอยู่นะครับ ยากิมันกลัว ถ้าถ้าเห็นไกลๆนี่เขาจะกลัวนะครับยากิเขาจะ ไม่ค่อยเข้าใกล้แต่ถ้าเข้าใกล้แล้วก็ถ้ารู้ว่าใครเป็นใครนะครับ เขาก็จะวิ่งมาหาเลยนะครับ สำหรับยากิ ไม่รู้วิ่งหนีไปไหนแล้ว คือเขามองมองไกลๆเนี่ยเขามองไม่รู้นะครับว่าใครเป็นใครนะครับ บริเวณหลังบ้านนะครับก็ ครับตอนนี้ก็ครบแปดนาทีแล้วนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ แล้วมาพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ